หกสิบสาม ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด วันออกพรรษา ก็ต้องพูดถึงเรื่องวันออกพรรษา วันปวารณาพรรษา เพิ่งปวารณาพรรษาไปเมื่อกี้ ปวารณาพรรษา อ่า พูดผิด ปวารณาเนี่ย ปวารณาอะไรเมื่อกี้เนี่ย ปวารณาในคณะสงฆ์เนี่ยนะคะ เอ่อ ส่วนของโยม โยมไม่ต้องปวารณา แต่พระสงฆ์ต้องปวารณา ก็คือ เอ่อ หลวงแม่พูดไปในคลิปเมื่อเช้านี้ค่ะ ที่ ที่ดอกเตอร์เอเขาทำคลิปสำหรับ Facebook นะคะ คิดว่าควรต้องพูดซ้ำ เพราะว่าญาติโยมตรงนี้ไม่ได้ยินนะคะ พิธีปวารณา เป็นพิธีที่งดงามในพุทธศาสนา ปวารณาวันนี้เป็นปวารณาเพื่อที่จะบอกว่า เรา เราอยู่กันมาในพรรษาเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วพอออกพรรษาแล้วเนี่ย สมัยแต่ก่อนนะลูก ต่างคนต่างไปอะค่ะ ต่างคนต่างไปสู่ที่อื่นๆ เขาไม่ได้อยู่กันเป็นอารามใหญ่โตอย่างนี้นะคะ ช่วงเข้าพรรษาก็มาอยู่ด้วยกัน ทีนี้ในช่วงสามเดือนที่อยู่ด้วยกันน่ะ มันก็อาจจะมีเรื่อง คลางแคลงใจ สิ่งที่ได้เห็นก็ดี สิ่งที่ได้ยินก็ดี มันเป็นความสงสัยที่เรานึกว่าหลวงพี่คนนี้ไม่ได้เรื่องเรื่องนี้นะคะ ให้มีโอกาสได้ถามไถ่ต่อหน้ากัน ให้มีโอกาสได้อีกฝ่ายหนึ่งได้บอกเล่าว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น เป็นสิ่งที่ดีมากเลย เป็นประเพณีที่งดงามนะคะ ทั้งนี้เพื่อว่าเมื่อเราจากกันไปแล้วเนี่ย เราจะได้ไม่จากกันไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ดีเกี่ยวกับหลวงพี่รูปนั้น คนคนนั้นนะคะ เมื่อจากกันไปแล้วเคลียร์ละ เคลียร์ละเรื่องราวที่เราข้องใจเขาเราได้ถามไถ่เขาแล้ว ไม่ใช่ว่าก็ถามไถ่เราอย่างเดียวนะ เราก็มีโอกาส ได้ปวารณาให้ขอได้จงบอกเรื่องเกี่ยวกับเราและเราเขาก็ปวารณานะคะเราก็จะได้บอกเรื่องเกี่ยวกับเขาอันนี้พระธรรม พระธรรมอันนี้พระภิกษุณีเนี่ยต้องทำในสงฆ์สองฝ่ายเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ก่อนที่ลูกจะขึ้นมานะคะภิกษุณีสงฆ์ที่เนี่ยเขาทำปวารณากันเสร็จแล้ว ตอนบ่ายอะค่ะตอนบ่ายก็ต้องวิ่งไปที่วัดโน้นวัดปากไม้ลายเพื่อที่จะไปปวารณาในภิกษุสงฆ์ ที่นี่เราทำทีละรูปเลยนะคะให้พูดทีละรูปเลยปวารณาทีละรูปเลย แต่ว่าเวลาที่ไปที่กับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเราปวารณาภิกษุณีสงฆ์ปวารณาพร้อมกันท่ามกลางภิกษุสงฆ์นะคะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราทำแต่สิ่งที่หลวงแม่อยากเล่าให้ลูกฟังว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่แม้ว่าลูกไม่ได้บวชลูกก็ควรจะทำทำในบ้าน ทำในที่ทำงานนะคะมันเป็นโอกาสให้ได้ไถ่ถามกันมันอาจจะมีเรื่องคับข้องใจที่ผู้น้อยไม่กล้าถามผู้ใหญ่แต่ในสังคมไทยลำบากนะที่ผู้น้อยจะลุกขึ้นมาถามผู้ใหญ่เนี่ยนะคะแต่มันเป็นโอกาสที่ผู้ใหญ่ต้องทำให้ผู้น้อยให้ผู้น้อยเนี่ยสามารถที่จะไถ่ถามความเป็นมาเพื่อว่าในอนาคตต่อไปที่จะอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะได้เป็นความ สมานฉันท์อยู่ด้วยกันด้วยความเป็นสุขนะคะอันนี้เป็นเรื่องปวารณาที่เกี่ยวเนื่องกับวันออกพรรษานะคะเสร็จแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราทำอะไรพรุ่งนี้เรา ตักบาตรเทโวใช่ไหมตักบาตรเทโวเนี่ยนะคะ ถ้าวัดไหนที่เขาอยู่บนเขาอ่ะเขาจะได้ฉากที่ดีมากเลยเขาจะให้พระเนี่ยนะคะพระสงฆ์ทั้งวัดเลยขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วก็เดินลงมา <coughs> ขออภัยเดินลงมาจากภูเขาอะค่ะ รับบาตรเรียกว่าญาติโยมก็นิยมไปใส่ไปตักบาตรเทโวนะคะจริงๆแล้วมันเป็นการจำลอง reenactment ภาษาอังกฤษใช้คำว่า reenactment นะคะ reenactment of what the Buddha did สมัยที่สมัยพุทธกาลนะคะพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไป บนสวรรค์ชั้นไหนอะ ชั้นดาวดึงส์จริงเหรอจริงหรือเปล่า เอาโอเคชั้นดาวดึงส์ไม่ใช่เดี๋ยวหลวงแม่พูดผิดไม่ใช่ชั้นยามาชั้นดาวดึงส์เพื่อที่จะไปโปรดพระมารดา พระมารดาอยู่บนนู้นแล้วนะคะพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปตั้งพรรษาหนึ่งนะ ไปโปรดพระมารดาเสร็จแล้ววันเนี้ยวันพรุ่งนี้ที่วันพรุ่งนี้นะคะท่านเสด็จลงมาจากดาวดึงส์เสด็จลงมาที่เมืองไหน สังกิสะเมืองสังกิสะเป็นเมืองที่หลวงแม่ไปพยายามที่จะไปปลูกฝังพุทธศาสนากับชาวพุทธนะครับสังกิสะสังกิสะนี้อยู่นอก อยู่นอกเส้นสังเว สังเวชนียสถานสี่แห่งที่เราไปกันกับคณะทัวร์นะคะเขาไม่พาเราไปสังกิสะเพราะถ้าจะไปสังกิสะคงต้องขออีกหมื่นหนึ่งเพราะมันออกนอกเส้นทางไปนะคะต้องออกไปสมัยสมัยที่หลวงแม่ทำทัวร์เนี่ยค่าใช้จ่ายมันประมาณวันละ ห้าพัน เพราะฉะนั้นถ้าจะไปสังกิสะเนี่ยต้องขอเพิ่มค่าทัวร์เป็นอีกหมื่นหนึ่งประมาณนั้นก็เลยก็เลยไม่ค่อยมีคนที่จะพาเราไปสังกิสะ เนนอันนี้มันตึงโอเคนะมันมีอะไรถ่วงหลวงแม่อยู่เนี่ยสายเนี่ย เออสาธุสาธุสาธุค่ะมันมีอะไรถ่วงเดี๋ยวพูดไม่ออกลูกมันมีอะไรถ่วงคออยู่ เสด็จลงมาที่สังกิสะ เอ่อพวกพวกชาวพุทธที่สังกิสะนะคะก็จะมีความเอ่อเขาจะฉลองใหญ่เลยล่ะฉลองใหญ่คืนนี้ค่ะเขาจะฉลองใหญ่เพราะว่าเขาถือว่าพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาที่เมืองเขานะบรรดาชาวพุทธหลากหลายอะค่ะเขาบอกว่าเป็นหมื่นเลยซึ่งซึ่งสังกิสะเองเนี่ยเป็นเมืองน้อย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 เป็นตำบลเล็กๆนะคะแล้วก็จุดที่จะไปฉลองกันเนี่ยเวลาเราไปปกติมันเหมือนกับไม่มีอะไรเลยค่ะเป็น พระพระเจ้าอโศกเสด็จไปแล้วก็ไป ปักเสาพระเจ้าอโศกเอาไว้นะคะเสาพระเจ้าอโศกที่สังกิสะเนี่ยหัวเป็นอะไร หัวเป็นอะไรคะโอ้ยพูดมาต้องเยอะแล้วหลวงพี่ไม่ยอมจำเลยเป็นที่เดียวที่หัวเป็นช้าง จำนะหัวเป็นช้างที่สังกิสะค่ะช้างเดี่ยวค่ะช้างตัวเดียวเวลานี้หัวเสาอยู่ค่ะเสาหายยังดีนะว่าช้างยังอยู่เพราะว่าคงจะใหญ่เกินที่ใครจะยกไปนะคะยังอยู่แล้วก็ทางพิพิธภัณฑ์สถานเนี่ยเขาก็จะมาทำมาล้อมล้อมกรอบเอาไว้ให้นะคะไม่ให้คนขโมยไปลงมาที่สังกิสะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะมีการตักบาตรเทโวเพื่อจะฉลองวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดพระมารดาแล้วเสด็จลงกลับมาที่เมืองมนุษย์อีกครั้งหนึ่งที่สังกิสะอันนี้เป็นเรื่องสืบเนื่องกันกับวันออกพรรษากับวันพรุ่งนี้นะคะลูกจะได้ทำความเข้าใจว่าเอาแล้วทำไมบ้านเราไม่เคยตักบาตรเทโวเลยวัดทรงธรรมนะไม่เคยตักบาตรเทโวเราจะลงมาจากไหนดีลูกเราหาสวรรค์ชั้นไหนจะลงมาดีอ๋อเราขึ้นไปตรงโน้นดีมะมีมีทางลงมาเนี่ยนะเออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าอยู่เราน่าจะเริ่มนะเราน่าจะเริ่มแต่ว่า ต้องบอกญาติโยมนะว่าญาติโยมเดี๋ยวเราจะมีการตักบาตรเทโวกันนะคะนี่ อันนี้จบเรื่องจับเรื่องจบเรื่องออกพรรษาแล้วนะคะมีเรื่องที่หลวงแม่เองประทับใจแล้วก็เห็นลูกๆมาก็เลยอยากเล่าให้ลูกๆฟังเป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องที่อินเดียละนะคะเป็นเรื่องของครูคนหนึ่งครูคนหนึ่งเนี่ยก็มีคนไปถามเขาว่าทำไมเขาถึงได้มายึดอาชีพครูเขาเล่าเรื่องว่าสมัยเด็กๆสมัยเด็กๆนะคะในชั้นเรียนเนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่งเอา เรือบินนะคะเรือบินที่มันเป็นโมเดลมันเป็นโมเดลน่ารักน่ารักกันนะคะซึ่งมันไม่มีขายแล้วมันมาจากต่างประเทศมันมาจากต่างประเทศเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย เอามาอวด วันนี้เขาได้มานะคะทุกคนก็ไปลุมล้อมเพื่อนคนนี้เพื่อที่จะหยิบจับอย่างน้อยที่สุดขอให้จับขอให้ได้ดูรายละเอียดว่าว่าเรือบินลำนี้มันเป็นยังไงนะคะบางคนก็ไม่ได้เคยขึ้นเครื่องบินใช่ไหมโอ้ตรงนี้มันมีหน้าต่างนะคนขับมานั่งอยู่ตรงไหนโอ้มานั่งอยู่ตรงนี้ดูรายละเอียดกันเสร็จสรรพเจ้าของเนี่ยก็ออกไปเข้าห้องน้ำ รถระบินน่ะระบินน่ะมันก็อยู่ในมือของเพื่อนทั้งกลุ่มเพื่อนทั้งกลุ่มไม่หายหรอกนะเพราะเพื่อนทั้งกลุ่มก็ช่วยกันดูเสร็จแล้ว พวกที่ ดูดูระบินเสร็จสรรพแล้วเนี่ยก็วางระบินเอาไว้เจ้าของก็ยังไม่มาเจ้าของไปห้องเข้าห้องน้ำยังไม่มา เด็กคนนี้อยากได้มากเลยแล้วก็ครอบครัวเขาไม่มีทางไม่ไม่มีรู้จักใครที่อยู่เมืองนอกไม่มีเงินที่จะซื้อราคาแพงอย่างเงี้ยก็เลยเอา ใส่กระเป๋าตัวเอง ด้วยความอยากได้มากอยากได้มากเอาใส่กระเป๋าตัวเองทีนี้พอครูกลับมาไอ้เจ้าของเครื่องบินนะกลับผมก็โวยวายไปบอกครูบอกว่าเครื่องบินหาย ครูทำยังไงอ่ะ ครูก็บอกว่าลูกศิษย์อะทั้งชั้นเลยมายืนข้างหน้าเนี่ยมายืนเข้าแถวเอามืออย่างเงี้ยนะคะเอามือแตะกระดานเอาไว้หลับตาทุกคนนะทุกคนหลับตา ครูก็ไปล้วงกระเป๋า ไปล้วงกระเป๋าของเด็กแต่ละคนตกลงก็ได้เครื่องบินนั้นมา เจ้าตัวเด็กคนนั้นน่ะเจ้าตัวเด็กคนที่ขโมยไปน่ะรู้สึกยังไงรู้สึกกลัวมากแล้วรู้สึกหน้าชามากๆที่ถูกจับได้ ครูก็ไม่พูดอะไรสักคำหนึ่งก็เอาเครื่องบินนะคะไปวางไว้บนโต๊ะครูอ้าวเด็กนักเรียนกลับที่นั่งได้ค่ะ ว่ากลับที่นั่งเรียบร้อยแล้ว คนไหนเป็นเจ้าของลูกคนที่เป็นเจ้าของนี่ครูได้คืนแล้วมาเอาของเธอไปดูแลให้ดีๆนะ ครูไม่เคยเรียกเด็กคนที่ขโมย ไปพูดเลย นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ห้าสิบปีผ่านไป ไม่เคยตำหนิ ในชั้นเรียนเลยว่าใครเป็นคนขโมยไปไม่มีคำพูดว่าใครขโมยของใครไปแต่ว่าครูทำมหัศจรรย์เอาเครื่องบินมาคืนเจ้าของได้ ลูกดูสิเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องเอ่อเป็นเรื่อง negative หรือ positive ไม่พูดถึงเรื่องขโมยขโมยนี่ negative ใช่ไหมไม่พูดถึงเรื่องนั้นเลยครูใช้มหัศจรรย์ความอัศจรรย์ของครูเองความสามารถของครูเอง เอาอันเนี้ยมาคืนเจ้าของได้เจ้าของก็ดีใจว่าได้ของคืนเด็กที่ขโมยก็ไม่ต้อง แบก แบก การที่จะถูกตราหน้าจากเพื่อนว่าเป็นไอ้ขี้ขโมย แล้วครูก็ไม่เคยพูดกับเด็กคนนี้เลยเด็กที่ขโมยนะคะครูไม่เคยพูดกับเด็กที่ขโมยนี้เลย จนห้าสิบปีผ่านไป เด็กคนนั้นนะคะเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นครูคนนี้ครูคนที่เล่าเรื่องเนี่ยนะคะเขาบอกว่า เขารู้สึกประทับใจกับครูมากแล้วเขาไม่คิดว่าอาชีพไหนที่มันจะงดงามเท่ากับอาชีพครูที่จะปลูกฝังความดีให้กับลูกศิษย์ เก็ตไหม รู้สึกไหมรู้สึกในใจไหมว่าอาชีพครูเนี่ยซึ่งเราเนี่ยไปเห็นว่าต่ำต้อยบ้านเราเนี่ยอาชีพครูคืออาชีพต่ำต้อยครูก็อยากจะเข้าไปเป็นครูแล้วก็อยากจะร่ำรวยเหมือนคนอื่นก็ไปกู้หนี้ยืมสินปรากฏว่าครูในประเทศไทยเนี่ยเป็นครูที่เป็นลูกหนี้มากที่สุดในโลกเลยมั้ง นะคะไม่ได้มีความภาคภูมิใจในอาชีพของตัวเองนะคะแต่เรื่องนี้มันบอกเราอีกวิถีหนึ่งเลยว่าความเป็นครูนะถ้าพี่เป็นครูด้วยหัวใจพี่จะปกป้องคนที่ทำผิดมีใครบ้างที่ไม่เคยทำผิดในชีวิตนี้ไหนยกมือขึ้นสิถ้ามีคนยกมือหลวงแม่บอกได้เลยว่าไอ้คนนั้นนะมันโกหกมันผิดศีลข้อผิดศีลข้อสี่ตามเข้าไปด้วยเราทุกคนเราทุกคนนะหลวงแม่อยากจะพูดว่าเราทุกคนได้เคยทำเรื่องบางเรื่องที่เราไม่น่าทำอ่ะมาแล้วมาแล้วนะคะแต่ในการที่ครูปกป้องเกียรติยศของเด็กคนนี้ มันเป็นสิ่งที่ประทับใจเป็นคำสอนที่ยิ่งไปกว่าที่จะไปสอนว่านี่นะเธอนะเธออย่าขโมยนะการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีการกระทำของครูในเรื่องที่เล่าเนี่ยนะคะมันยิ่งกว่าคำสอนที่จะบอกว่าเธออย่าขโมยนะ นอกจากการไม่ขโมยเราจะปกป้องคนที่ทำผิดยังไงเราจะสอนเขายังไงให้คำสอนนั้นเป็นคำสอนที่ยั่งยืนในชีวิตของคนนะคะเพราะฉะนั้นคนนี้ ได้รับการปลูกฝังอย่างวิเศษจากวิธีการที่ครูทำในชั้นเมื่อห้าสิบปีก่อนจนกระทั่งตัวเขาเองเนี่ยนะคะเขายึดอาชีพครูแล้วเขาก็น่าจะได้มีความเอื้ออาทรต่อลูกศิษย์ของเขาเหมือนกับที่ครูได้สอนเขาด้วยการกระทำนะคะการสอนใดไม่ได้ประทับใจมากเท่ากับทำให้ดู ทำให้ you live it นะคะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจึงเป็นสิ่งที่งดงามหลวงแม่ฟังฟังเรื่องนี้นะคะคนที่เล่าเนี่ยเป็นแขกเป็นแขกค่ะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วหลวงแม่ก็ประทับใจมากๆเลยแล้วก็ลูกๆอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะแต่หลวงแม่พอได้ฟังเรื่องนี้หลวงแม่ประทับใจมากๆชื่นชมชื่นชมในจิตวิญญาณของความเป็นครู แล้วก็ชื่นชมที่ครูสามารถจะถ่ายทอดความรู้สึกดีๆนะได้ถูกคนนะคะได้ถูกคนถ่ายทอดให้กับเด็กคนนี้ซึ่งจริงๆแล้วเด็กคนนี้ไม่ได้คิดจะขโมยแต่ขณะนั้นน่ะมันมีความอยากได้มากกว่าความรู้สึกผิดชอบชั่วดีไม่ใช่จะไม่รู้ว่าการขโมยนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเมื่อตอนที่ครูล้วงลงไปในกระเป๋าน่ะ เขาเต็มไปด้วยความกลัวว่าประเดี๋ยวเถอะครูจะต้อง ครูจะต้องประจานเขาต่อหน้าเพื่อนนะคะปรากฏว่าพอครูหยิบไปแล้วครูก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ครูไม่เคยพูดอะไรเลยเรากับว่าไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะเป็นความงดงามที่หลวงแม่เล่าให้ลูกฟังเพื่อว่าเราจะได้ตรึกถึง ความดีนี้ความดีในใจของครูเนี่ยนะคะให้เป็นหมายให้เป็นตัวอย่างที่เราก็จะมีความเมตตากรุณาต่อ นักเรียนของเราถ้าเราเป็นครูนะคะต่อเพื่อนๆของเรานะคะที่เราจะปกป้องซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่งดงามเป็นสิ่งที่งดงามนะคะได้ฟังแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีมากเป็นเอ่อเป็นกุศลเป็นเรื่องที่เป็นกุศลทั้งๆที่จริงๆแล้วเรื่องนี้จะเป็นเป็นเรื่องที่อกุศลนะแต่เมื่อฟังแล้วเป็นกุศลมากๆนะคะ จิตใจของเราก็เบิกบานเบิกบานรับรู้ในความดีของครูคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นความดีที่เรา พร้อมที่จะน้อมรับและเจริญต่อไปนะคะไม่ต้องสอนเป็นธรรมะเป็นโอ้วันนี้เลยไม่ได้สอนพี่ภาษาบาลีเลยเลยไม่มีภาษาบาลีให้พี่ เดี๋ยวคราวหน้านะคราวหน้าต้องมีภาษาบาลีสักประโยคหนึ่งนะคะรักษาความดีให้เหมือนกับ เกลือที่รักษาความเค็มเกลือยังไงก็เค็มนะคะเหมือนกับทองเหมือนกันยังไงก็ทองคำนะเขาหลอมก็เป็นทองคำก็ถูกหลอมเหลวใช่ไหมคะแต่เขาก็เป็นทองนะเขาไม่ได้เสียความเป็นทองคำไปเลยนะคะฉันใดก็ฉันนั้นนะคะให้ตั้งใจที่จะมั่นคงอยู่ในความดีตั้งใจที่จะมั่นคงอยู่ในกุศลไม่ว่าก้าวย่างของเราเราจะทำอะไรเราจะพูดอะไรใจของเราตั้งมั่นอยู่ในกุศลแล้วการแสดงออกทางกายทางวาจาก็จะเปี่ยมไปด้วยกุศลค่ะขอโมทนาค่ะสาธุ